รค์บ้านนอก สวรรค์บ้านนอก ก็พิมพ์กันสวรรค์บ้านนอกอ่ะ โอ้ไม่ให้ละ ผมไม่ให้กัน
ไปมา สวรรค์บ้านนอก
เออสวรรค์บ้านนอก
ไปน้องไผ่ไป
มาให้
ทิพย์พวันบรรยากาศค่ะ
เออ แม่นกัน
เกิดมาอย่างเลย
คุณเลี้ยงเนี่ย
หรือยังตกปากเดี๋ยวโอนทีเดียว
โอเค
มาของเพลง ต้องเป็นต้องเป็นตัวอย่างเขาอีกละ ยิงก่อนอ่ะ
ยิง
ฟ้าของเพชร
ต้องดูแล้ว
งามเด่นคือดังสวรรค์
งามแท้งามว่า
บ่บ้านใจการมายืนชมจันทร์ผู้เดียวน้องอาย เจ้าหนุ่มเอ๋ยเจ้าหนุ่มหนุ่มบ้านนาปรารถนายิ่งใจมาคอยมายืนใจลอยผู้เดียวน้องอาย อย่ามายาวน้องนางเป็นสาวบ้านทา แค่สบตา พี่ยาก็น่าใจหายยิ่งย้ำยิ้มพริมพรายมันใจชวนเช่นให้เห็นใจอาย
เพลงนี้ปัจจัยไม่น่าเดียว
คอยบอกเอิญคิดฮักใครที่ไหนไม่มี จิตไมตรีน้องมีเพื่อพี่เอาไว้ ผูกพันธาหัวใจไว้เพียงเตือนอายตอบใจน้องด้วย
เดี๋ยวตอบ
กำลังหาห้อง
ห้องจบก่อน
ร้อนใจลงสาวบ้านไกลหัวใจซื่อตรงเห็นคงบอกหอดจะลงหักอาย
ลุงอ่ะ
ลุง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 ได้ห้องหน่อยเดียวอ่ะ ยังห้องได้เห็นเพลงอ่ะเจ้าแปลกแม่ก็แปลก
งามเด่นคือดังสวรรค์
งามแลงามว่า
ใจกันมายืนชมจันทร์ผู้เดียวน้อย น้องนางเอ๋ย พี่ชายเป็นหนุ่มบ้านนา ชื่อชีวา สัญญาจะมามั่นหมาย เก็บกับข้าวปีกายเอาลมเดือนอายแต่งงานนอเจ้า ไว้เลยหรอ
ถามพวง เดี๋ยวไปถามครูอภรก่อนเด้อ ฟ้าผ่องเพ็ญ
ฟ้าของเพน งามเด่นคือดังตะวันงามแท้
งามเด่นคือดัง งามแล งามว่า
สองเฮานั้นร่วมกันได้ยนต์ชมจันทร์
ได้ยนต์ชนจันทร์และตะวันบานนอ
ตะวันบ้านนอก
ง เพลงนี้นะคะหนูห้องเมื่อปีสามเจ็ดหนูเป็นดาวของชมรมอาสา
โอ้
โอ้
ตัวจริง มันตัวจริง
เพลงเนี้ยได้ร้องครั้งแรกตอนเป็นดาวของมหาลัย
โอ้โห
แต่ไม่ใช่ดาวแบบงามนะดาวคณะอาดาวของชมรมอาสา
นึกว่าดาวน์ซินโดรม
ไม่ใช่ดาวซินโดรมค่ะครู <laughs> ดาวซินโดรมขอเชิญน้องทิพย์เจ้า
อ่าโอเค อันนี้ กูจะฟัง
อ่ะครูจะฟังแล้วครูจะให้คะแนน
เออ
ห้องเพลงคู่ห้องห้องเพลงคู่ก็ได้
ต่อไปเพลง
กับคุณพี่กับคุณพี่
อ๋อได้ครับได้ครับเพลงอินเดีย
เออไม่ใช่พี่หมิงขอสุมาเจ้าลุงหมิงขอสุมาลุงหมิงเจ้าลุงหมิงมาไปเกิดละ
ลูกหมิงกันแล้วมัน แล้วไปบ้านพิษกรรมยังไง
ดำหัวพิษไปดำหัวลุงหมิงพิษบ้าน
พิษบ้าน
เกิดไปลุงมัวเนี่ยนะลืมลืมไปห้องก็ได้นะ
เป็นอย่างครับ
บางอย่างควรจะลืม
เพิ่มมันได้ว่ามันได้ว่า
อยากจำกับลืมอยากลืมกับจำ
มันได้ว่าอย่างครับ
เออเพลงนี้ก็ม่วนเหรออยากจำกับลืม
เพลงอย่าง วันนี้ได้หมดอะเพลงอย่างก็อย่างซอก็ได้เลย
อะไรซอมาก่อนนางนา มาจ้านาง
แล้วตอนนั้นเขาผมว่าเพลงอย่างเนี่ยครับ
เจ้าเพลงอย่างน้องทิพย์ห้องเลยเจ้า
พี่น้องเออน้องอย่างเหรอ
น้องทิพย์เจ้า
ครูทิพย์อะ
น้องทิพย์นี่เป็นสาวเนอะก็ได้หลานไพ่ไพ่
กา โอ
เอาเพลงอย่าง
้
อ่ะน้องทิพย์เอาเลย
ต้องบาดเพลงอย่างนะครับ เพลงอย่างน้อย
เอาเพลงคู่ หนุ่มนะเข้า
ที่หนักที่สุด
หนุ่มนะเข้านะเอาหนุ่มนะเข้านะเอา หนุ่มนะเข้าห้องไปยัง
พ่อไปแล้วเหรอ
ไปแล้ว
ฮะ
เจ้า หนุ่มหาดใหญ่สาวเชียงใหม่
มาได้
เออ ห้องมาได้พี่ห้องแต่
พ่อมาได้
บ่ได้ค่ะ
ห้อง เป็นแม่สุริยาก่อน
เพลงอย่างดีอ่ะ
น้องทิพย์
อยู่หาดใหญ่อ่ะ
พี่พี่ว่ามีว่ามีคู่เลยเจ้าถ้ามันแบบคู่ก็ไปขี้ก่อนนะ
เพลงอย่างหนัก
ครูค่ะครูครูมาห้องเพลงคู่กับหนูเลย
ได้ครับ
ห้องมาได้
ได้ครับครับ
ครูจะไปว่าได้ค่ะพี่เลย เพลงคู่มันคือเพลงคู่ เออ
นะอยู่นี่
ตะกี้แม่ปิ้งให้หรอ
ไปแล้ว
ตะกี้แม่ปิ้งได้อยู่
แม่ปิงสักขีแม่ปิง
เออได้ปีนี้พื้นฐานอยู่แล้วเบสิกได้เนาะ
น้องทิพย์ น้องทิพย์สักขีแม่กวงพี่อย่าห้องเพิ่ม
สักขีไม่กวง
โอเคแม่ เดี๋ยวน้องทิพย์จึงได้สักขีแม่ปิง
โอ้ได้เลย
เดี๋ยวแม่บอกเลยแม่อยากสอบถามเดี๋ยวแม่จะสอน
ที่จากกองขวัญไม่เห็นหน้าน้อง นแสนจะเศร้าคิดเจ้าคิดถึงพี่หรือเปล่า เมื่อคราวที่แรมล้างไกล โอ้ใจพี่ยังห่วงบังอ่อน
ไม่รู้ไม่อยากฟัง
ช่างพบแต่แง่งอน
ใครใช่มาไหว้เพลงนี้ห้องแล้วนี่
ช่างงอนอยู่รำไป
เนาะ ห้องละกี้อ่ะ
ฮะฮะ
ไม่รักพี่ไม่มาห้องแล้วก็ใครไปเชิญเรานะเนี่ยห้องแล้วที่วาดเองเลยค่ะ
เอาเนี่ย
จริงหรือ
พี่จะกิน
แต่กะ
พี่ไม่ได้กินอย่างสักอย่างอ่ะ ได้กะห้องอ่ะ